สวัสดีครับ วันนี้ช่าง PS นะครับมา test ส่งงานนะครับ ปรีของ แอมเบส นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นกล่องไฟแยกนะครับ ของแพงเลยนะครับ ตัวนี้ กล่องไฟแยกนะครับ จัดการ modify ใหม่ครับ เสริม cross bass ครับ แล้วก็โมแต่งเสียงกลางใหม่อ่ะเดี๋ยวเราฟังเสียงกันเลยครับ
You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm words, every time we say goodbye,
เสียงก็ประมาณนี้
the sun goes down and the band won't
อันนี้โป๊ะเลย ปุ่มโป๊ะ
always remember us this way.
อันนี้ก็ประมาณนี้
Lovers in the night, poets in the right. We don't know how to rhyme, but damn we try.
อ่าก็ประมาณนี้นะครับผมอ่าก่อนอื่นก็ต้องเท้าความก่อนนะครับ เดิมๆเนี่ยนะครับผม ปุ่มนะครับห้าแบนเนี่ยผมก็ยังแปลกใจอยู่นะครับ ปรับได้แค่สองปุ่มเองครับแค่ปุ่มเสียงแหลมแล้วก็ปุ่มเสียงกลางนะครับส่วนปุ่มเนี่ยหมุนไม่มีอะไรเลยสองปุ่มนี้หมุนสุดก็ไม่มีอะไรเลยแต่ปุ่มนี้หมุนสุดเนี่ยเห็นผลอยู่ก็คือว่าหมุนสุดแล้วเนี่ยมีเบสติดติดมาที่ดอกนิดๆดอกมีความเปลี่ยนแปลงนิดๆนะครับผม ไอตัวเนี้ยหมุนสุดแทบไม่มีอะไรเลยนะครับตัวนี้นะครับ ก็หมุนได้แค่ปุ่มแหลมนะครับแล้วก็ปุ่มเสียงกลางนะครับผม ผมก็ยัง แปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะเขาออกแบบมาทำไมทำเป็นอย่างนี้เนาะผมก็เลยมาจัดการเรียงเสียงใหม่เลยครับ จากเดิมเนี่ยนะครับหมุนได้แค่สองปุ่มนะครับผมจัดการใหม่หมุนได้ทั้งทั้งห้าปุ่มเลยนะครับที่หมุนให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับผม เรียงใหม่เป็นสไตล์ของผมเลยนะครับหมุนแบบโป๊ะๆใสๆเลย แล้วก็ตัวเนี้ยนะครับลูกค้าสั่งนะครับให้แยก sub ด้วยของเก่าเนี่ย sub มันไม่แยกครับเบสเบานะครับแล้วเสียงก็ไม่ค่อยเร้าใจเท่าไหร่ลูกค้าเลยสั่งโมแบบจัดเต็มเลยนะครับผมก็ทำการแยก sub อิสระนะครับสังเกตปิด volume หลักแล้วนะครับเปิด sub เลย นะครับ sub ก็มาเลยนะครับผม sub มาเลยแล้วก็ปรับปรับนุ่มหาแข็งได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวนี้จะพิเศษหน่อยนะครับตัวนี้เป็นเบสแนวเนื้อครับเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับผมนุ่มได้อยู่นะครับแต่ว่าจะออกเป็นเนื้อซะส่วนใหญ่นะครับตัวนี้ ฟังแบบได้ทุกสุดตู้เลยนะครับตัวนี้จะมันกว่าครับตัวนี้ มันกว่า นะครับ นุ่มหาแข็งได้อย่างเห็นผลนะครับกระเดื่องเน้นๆเลย นะครับ ลงต่ำนี้นุ่มครับ หมุนขึ้นนี่แข็งครับ แข็งลูกใหญ่ครับผมลูกโตๆครับเบสแบบมันๆเลยนะครับตัวนี้เล่นมันกว่าเดิมครับแล้วก็เพาะด้วยนะครับตัวนี้ เบสนุ่มครับตัวนี้นุ่มอยู่นะครับแต่ว่าจะออกแนวเนื้อซะมากกว่านะครับผม ก็แยก sub อิสระให้นะครับ แล้วก็โมเสียงกลางใหม่ นะครับ เสียงกลางโมใหม่ นะครับห้องกว้างครับ ลูกเคาะ นะครับ นะครับปลายแหลม ชิปครับ อ่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ เอ่อออกแบบมาค่อนข้างที่จะฟังก์ชันเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าใช้งานจริงแล้วได้ไม่ค่อยไม่เท่าไหร่ครับผมนะครับ ก็มาจัดการครับ modify ใหม่นะครับ ฟังก์ชันเดิมเนี่ยนะครับผม มีปรับอ่า gain input เข้ามา มีตัด อ่าพวก high pass พวกอะไรเงี้ยนะ หมุนดูแล้วก็แทบไม่มีความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ ก็มาโมตัวนี้ใหม่ทำใหม่ แล้วก็เบสปรับดูตัวนี้ก็ปรับได้น้อยครับผม ก็จัดการเอาออกซะนะครับ แล้วก็เสริม cross ลงไปแทนนะครับผม ก็เป็นรุ่นกล่องไฟแยกครับตัวนี้ ก็ส่งงานครับตัวนี้ ใครใช้รุ่นนี้อยู่แล้วมีปัญหาแบบนี้นะครับ ก็สามารถส่งมา modify ได้นะครับ เราแก้ไขให้ได้นะครับ รับรองว่าเสียงดีกว่าเดิมนะครับ มันกว่าเดิมแน่นอนตัวนี้ ก็ใครที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม โอเคครับ ส่งงานครับตัวนี้อ่า แอมเบส นะครับผมรุ่น อี คิว ตองห้านะครับผม ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ